สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับไปแอดมินเออไปเจอโพสต์หนึ่งครับเพื่อนๆเขาก็เอาคลิปนะครับเอ่อการไล่ลำนะครับเออโบกตอ <laughs> ขอให้ชาวกาว
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มาโชว์ เอฟ ซี ของเขานั่นแหละครับเพื่อนๆแล้วก็ให้วิพากษ์วิจารณ์กันโอ้ยสนุกสนานเอามาในแอดมินแหมเห็นคอมเมนต์แล้วอดไม่ได้ครับที่จะเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงแต่ส่วนตัวนะครับนั่งมองแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันเรียกวิธีการลำตรงไหนวะ <laughs> คุณนึกว่า แม่งเติมกาวจนเต็มนั่นแหละครับก็เลยมาเดินโซซัสโซเซอัพไม่เป็นไรช่างหัวมันกันเพื่อนเช่นเคยครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนสำหรับสายจิกกันนะครับไอแอดมินก็จะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่หนึ่งเป็นการไหว้ครูที่สวยงามมาก มีเพียงชาวกัมพูชาเท่านั้น
ที่เข้าใจ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสีย โอ้มึงยังมีสภาพสติดีอยู่หรือเปล่าไอ้เหม็นแสดงว่าไอ้คนลำเมากาวไม่พอไอ้คนที่คอมเมนต์น่าจะมีอาการเดียวกันด้วยครับเพื่อนๆ <laughs> มึงดูยังไงว่าว่ามันสวยมันงามนะครับอ่ะแอดมินยอมเป็นคนที่ไม่เข้าใจครับเพื่อนจะเข้าใจได้ยังไงครับเพื่อนนี่มันลำอะไรวะบ้าๆบอๆ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียหุ่นมนวยหัวเข็ด
ความคิดเห็นที่สองการรำที่ทำให้ศัตรูสับสน สามารถ
ล้มสิงโตลงได้ <laughs> โอ้โหกูว่า มึงจะไปอยู่ในท้องสิงโตก่อนไอ้เหม็น <laughs> หนักเลยกูคราวนี้มึงอย่าไปลำแบบนี้ให้สิงโตที่ไหนดูนะกูเป็นห่วงเป็นห่วงเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาถ้าหากว่าไอ้เหม็นเนี่ยมันเป็นอะไรไปแอดมึนแหมไม่มีเพื่อนเล่นเลย <laughs> จะไปเอาคอมเมนต์ที่ไหนมาอ่านนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้กันแล้วกันนะครับมึงลำโชว์ให้ชาวเสียมชาวสยามชาวไทยดูก็พอเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเวลากูเครียดๆจากการเมืองเนี่ยนะครับ <laughs> กูจะได้มานั่งหัวเราะทอมถุยพวกคุณมึงไงโอ้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่สามโบกตอคือศาสตร์ชั้นสูง ใครที่ลบหลู่ถือว่าไม่ให้เกียรติเขมร
<laughs> โอ้นี่เป็นศาสตร์ชั้นสูงของมึงแล้วเหรอโอ้ น้ำตากูจะร่วง
ถ้าเดินหน้าสามเก้าถอยหลังสองเก้าแบบนี้นะครับอุ้ยคนเมานะครับแหมในบ้านเราเมืองเราก็เป็นได้
ไอ้งามไส้
ส่วนตัวนะครับคิดว่าเออไอคนที่ตั้งตนเป็นอาจารย์มารำไหว้ครูเนี่ยนะครับมันเมากาวนะ
เพราะอะไรล่ะครับเอา
ก็ดูสารรูปสิครับเพื่อนๆนี่เข้าตำราเลยกำลังหลอนอยู่ครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าตาลายนะครับเห็นสิงตงสิงโตมโนมนึกไปเรื่อยนะครับมันจึงเกิดอาการท่าที่แปลกพิสดารประหลาดแบบนี้ โอ้โหประสาทกูจะเสียไอ้โรดตาป้อน
ความคิดเห็นที่สี่ขอบคุณอาจารย์ที่โชว์วิธีการร่ายรำโบราณ
ของชาวเขมร โอ้โหตายแล้ว กูบอกแล้วไงว่ามันเมากาวมาตั้งแต่ในอดีตนะครับเพราะมันบอกว่าเป็นของโบราณ ไอ้งามไส้เมื่อก่อนดมแป้งเปียกเน่านะครับอาการก็จะแบบนี้แหละครับตอนหลังเพี้ยนหนักครับเพราะอะไรล่ะครับเจอเอ่งบ้าหน้าร้อนแล้วก็ไปโดนกาวหมดอายุครับเพื่อนๆ โอ้อาการ มันก็จะหลุดหลุดรั่วๆนะครับเพื่อนๆเพราะมันไม่รู้ตัวนะครับมันจึงไร้ซึ่งอย่างอายนะครับและบอกก่อนไอสารรูปแบบนี้นะครับแหมเรียกครูเรียกอาจารย์ไม่ได้นะครับเพราะอะไรก็แถวบ้านไอ้เป๋อไอ้ปอกเนี่ยเขาเรียกลุงขี้เมาครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ห้าฉันรู้สึกภูมิใจกับวัฒนธรรมของชาวเขมร
เออ วัฒนธรรมของมันจริงๆด้วยแอดมึนก็เพิ่งนึกขึ้นได้เฮ้ยเข้าท่าดีว่าไอ้เหม็นอย่าลืมนะ เอาไปจดทะเบียนนะครับกับยูเนสโกด้วยนะครับจะได้ไม่มีใครมาเคลมแต่บอกก่อนนะครับถึงไม่ไปลงทะเบียนกับยูเนสโกก็ไม่มีใครกล้าเคลมมึงหรอกเพราะอะไรล่ะครับ ก็มึงเล่นทั้งหลุดทั้งรั่วทั้งหลอนขนาดนี้นะครับ น้ำตากูจะไหลไอ้งามไส้ไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่หกรัฐบาลควรส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักวัฒนธรรมโบราณของชาวเขมร
ไอ้งามไส้เออกูสนับสนุนกูเห็นด้วยไอ้เหม็นเนี่ยอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับจะได้มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองนะครับ
เยาวชนของไอ้ชาวกาวเนี่ยมันจะได้เอาเนี่ยนะครับเอ่อเวลาว่างเนี่ยนะครับมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับในการลำแบบนี้แหละครับแหมลำโบกตงโบกตออุ้ยเห็นแล้วมันชื่นใจวะ
จะได้ไม่ต้องไปหาเลาะเลาะตามกำแพงนะครับเพราะอะไรล่ะครับนอกจากจะมาละลานบ้านเรายังไม่พอไอ้กำแพงนี่นะครับมันเป็นปัญหานะครับมันละลานไปทั่วโลกเลย โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่เจ็ดหน่วยงานภาครัฐของกัมพูชาควรส่งเสริมเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณเหล่านี้
ไอ้งามไส้ไอ้แอดมืนเห็นดีเห็นงามด้วยไอ้เหม็นที่ขำไม่มีอะไรนะครับแหมเป็นจริตของไอ้แอดมืนเอง แล้วมึงขำอะไรนักหนาไว้แอดมืนไม่มีอะไรนะครับเห็นมันค้นพบตัวเองเนี่ยแล้วมันชื่นใจครับเพื่อนๆ โอ้ยไอ้งามไส้
ประสาทกูจะเสียนะครับขอสนับสนุนนะครับชาวกาวนะครับช่วยรณรงค์วัฒนธรรมการไล่ลำโบกตอแบบนี้นะครับสอนให้เยาวชนเนี่ยรู้กันไปทั้งประเทศเลยครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับจะได้ไม่ต้องมามั่วนะครับแหมเคมพิธีการรำมวยไทยของเรานะครับ
โอ้โหน้ำตากูจะไหลไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่แปดระวังโจรเสียมขโมยวัฒนธรรมของเขมร
โอ้โหมึงช่างคิดได้ไอ้เหม็น กูไม่เคยคิดจะเอาอะไรของพวกมึงหรอกนะครับ โอ้หนักเลยกูคราวนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเฝ้าดูให้นะครับถ้าหากมีการขโมยวิธีลำบ้าบอแบบนี้เมื่อไหร่นะครับกูยอมเลิกทำนะครับเอ่อคอนเทนต์นะครับ <laughs> ขอให้ชาวกาวทั้งหมดโอ้ตายแล้วมึงก็ช่างคิดได้หาเรื่องให้กูขำได้ทั้งวี่ทั้งวัน <laughs> ไอ้คนที่หลอนรั่วเนี่ยไม่ใช่พวกมึงแล้วจะกลายเป็นกูนะครับ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้นึกถึงคำโบราณขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆว่าคนดีเนี่ยนะครับถ้าหากบังเอิญไปอยู่ในกลุ่มคนบ้าเนี่ยนะครับหรือคนเพี้ยนคนหลอนเนี่ยมันก็จะมีอาการนะครับแหมเป็นเหมือนกันด้วยนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลงามไส้มาเล่นเอาใจแอดมินไปไม่เป็นเลยนะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมินกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงทุกท่านนะครับและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็รบกวนนะครับนักดื่มนะครับสายเมาทั้งหลายนะครับพอคุณมีพฤติกรรมอาการแบบเออมึนๆงงๆหรือว่าอาจจะเกิดอาการเมาเนี่ยนะครับอย่าไปเดินให้มันเหมือนไอ้เหม็นนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรนะครับเอาเดี๋ยวมันหาว่าเราเนี่ยไปเคมวัฒนธรรมของมันไอ้พวกนี้มันยิ่งรั่วๆอยู่ด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียไอ้รอดตาป้อน
เจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาจอไอ้โรตาบอน <laughs> โอ้ย